ดาวพฤหัสบดีย้ายปี 2567 ทำนายดวงชะตา 12 ราศี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ ถือเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณกับดวงชะตากับคนทั้ง 12 ราศี โดยในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงปัญญา การศึกษา การแพทย์ งานวิชาการ ศาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่ กฎหมาย ศีลธรรม คุณงามความดี ความถูกต้อง ดังนั้นหากดาวพฤหัสบดีในดวงเดิมของใครอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะส่งผลให้คุณได้รับความสุข ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในเรื่องนั้นๆ เปรียบคล้ายกับการที่มีเทวดาคอยคุ้มครอง และเมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ให้คุณกับดวงชะตาย้ายเข้าไปอยู่ในราศีใด ก็จะให้คุณกับดวงชะตาคนคนนั้นในทุกๆเรื่อง อีกทั้งมีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าดาวดวงอื่นจะไม่ให้คุณกับดวงชะตา แต่หากเจ้าชะตาใดมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ และทำให้คุณรอดพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี โดยปกติแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรในแต่ละราศี 1 ราศีใช้เวลา 1 ปี โดยในปี 2567 ดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ทั้งนี้ดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภในครั้งนี้ ถือเป็นตำแหน่งด้านการเงินของโลก และตำแหน่งด้านการเงินของประเทศไทยด้วย และได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าตำแหน่งจุลจักร และยังอยู่ในตำแหน่งเดียวกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ นวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในภาพรวมของโลกและของประเทศไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตามความหมายของดาวพฤหัสบดี แต่ก็จะมีความแปรปรวนหรือเกิดนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการเงิน ให้ได้เห็นตามความหมายของดาวมฤตยูเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ผลของการย้ายของดาวพฤหัสบดีในวันที่ 30 เมษายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ที่มีอิทธิพลต่อคนทั้ง 12 ราศี มีดังนี้ ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตาชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนภพสุภะหมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จ และภพอริหมายถึงคู่ศัตรูอุปสรรคปัญหา ก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสบดีจะย้าย ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นตำแหน่งกัมมะหมายถึงเรื่องของการงาน และได้ตำแหน่งราชาโชค ทำให้ในช่วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมา คนลัคนาราศีกรกฎมีความก้าวหน้า โดดเด่นในเรื่องของการทำงาน และเป็นที่น่าแปลกว่า ยิ่งมีอุปสรรคปัญหาหรือคู่ศัตรูมากขนาดไหน คนลัคนาราศีกรกฎก็จะยิ่งมีความเข้มแข็งขึ้น และสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างโดดเด่น มีผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจ จนได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือผู้คนในวงการในเรื่องผลงาน ส่วนสิ่งที่เป็นอุปสรรคในช่วงที่ผ่านมาคือการทำงานหนักจนเกิดผลเสียต่อสุขภาพ และเกิดการอิจฉาริษยาในแวดวงการทำงาน เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าไปสู่ตำแหน่งราศีพฤษภหลังจากวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไป เป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในภพที่ 11 เรียกว่าภพลาภะ หมายถึงโชคลาภความสำเร็จที่ได้มาโดยง่าย เข้าเกณฑ์ที่เรียกว่าสิงหเกณฑ์ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีจะช่วยคุ้มภัย เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ทำให้ไม่ว่าชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎ จะมีปัญหาพบเจออุปสรรคศัตรูเข้ามาปองร้ายสักเพียงใด แต่พอได้ดาวพฤหัสบดีมาช่วยคุ้มครองดวงชะตา ก็จะมีผู้ให้การช่วยเหลือทำให้รอดพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมทำให้ชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎ มีความโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียง ความสำเร็จ การได้รับรางวัล ได้รับคำชื่นชม ยกย่อง ได้รับการสรรเสริญ การมีมิตรดีคอยสนับสนุน คุณจะได้เจอเพื่อนหรือสังคมที่ดี เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกรกฎมีความสุขมากขึ้น ในด้านการงาน ชีวิตการงานของคนลัคนาราศีกรกฎโดดเด่นมาตั้งแต่ก่อนดาวพฤหัสย้าย เพราะก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสบดีช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงาน ต่อมาเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาสู่เรือนโชคลาภก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้คนลัคนาราศีกรกฎได้โชคลาภในเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จ จากผู้ใหญ่เจ้านายที่จะให้คุณงามความดีทำให้คนลัคนาราศีกรกฎที่เป็นพนักงานประจำมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับ คุณจะมีโอกาสได้รับรางวัลพิเศษจากผลงานที่ทำไว้ในอดีต ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระ คุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภในเรื่องของโอกาสการได้ลูกค้าใหม่ การได้งานใหม่ ผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับในวงการ หรือมีคนแนะนำลูกค้ามาให้ หรือคุณมีโอกาสได้รับรางวัลในอุตสาหกรรมหรืองานที่ทำ นอกจากนี้คุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากทางไกล ตัวอย่างเช่น โอกาสการเดินทางไปดูงาน การเรียนต่อยังต่างประเทศ หรือโอกาสที่ได้รับจากชาวต่างชาติ หรือคนแดนไกลเป็นต้น ในด้านการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดี การเงินส่วนใหญ่ของคุณมาจากรายได้จากการทำงานเป็นปกติ แต่ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งโชคลาภจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีโอกาสได้รับเงินพิเศษรายได้เสริมหรือได้รับโชคจากทางไกล ได้รับรางวัลจากการชิงโชค ผู้ใหญ่เพื่อนฝูงมอบโอกาสที่ดีในเรื่องการเงิน หรือคุณจะมีโอกาสได้ทุนการศึกษาได้แพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศ หากมีปัญหาในเรื่องการเงินหรือหนี้สิน จะมีผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือให้รอดพ้นปัญหาสภาพคล่องไปได้ แถมคุณยังดวงดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย ในด้านความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวัง เนื่องจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของความรักคู่รักคู่ครองของคุณตกในตำแหน่งมรณะไปจนถึงปี 2568 คนลัคนาราศีกรกฎจึงควรจะต้องระมัดระวังอาการป่วยของคนรักที่มีโอกาสล้มป่วยหนัก หรือคุณจะมีเกณฑ์พลัดพราก เกิดการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามด้วยตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งโชคลาภจะช่วยคุ้มครองดวงชะตาและลดความเลวร้ายต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจะคอยคุ้มภัยทำให้คุณผ่านพ้นอุบัติเหตุ ภัยร้ายแรงต่างๆ ซึ่งหากคุณมีปัญหาในเรื่องสุขภาพก็จะเป็นโอกาสที่คุณได้เจอแพทย์ที่ดี การรักษาเป็นผลที่น่าพึงพอใจไม่ต้องเป็นห่วง นอกจากนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าดาวพฤหัสบดีที่ย้ายในครั้งนี้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับดาวมฤตยู ซึ่งให้ผลทั้งในด้านดีและด้านร้าย ในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุการสูญเสีย ทำให้คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากสิ่งที่เสียหาย หรือได้ลาภในลักษณะทุกขลาภ ตัวอย่างเช่นการได้มรดกจากการสูญเสียของญาติ รถยนต์เกิดอุบัติเหตุแต่ได้รับสินไหมทดแทน มีปัญหากับคนรักถึงขั้นเลิกลาแต่แล้วกลับได้เงินหรือทรัพย์สินที่แบ่งกันได้จากการเลิกลา โดยสรุปการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายในครั้งนี้ส่งผลให้ดวงชะตาของคนลัคนาราศีกรกฎดีขึ้นมากกว่าเดิม ในเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิต และหากชีวิตของคุณในช่วงนี้เกิดเหตุหรือปัญหาอุปสรรคใดๆ คุณมักจะเอาตัวรอดหรือมักได้รับการช่วยเหลือได้ทันเวลาทุกครั้ง สำหรับการทำบุญรับดาวพฤหัสบดี ถึงแม้ว่าคนลัคนาราศีกรกฎดวงดีอยู่แล้ว แต่คุณสามารถทำบุญที่เกี่ยวข้องกับวัด โรงพยาบาล ผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดี เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นมากขึ้น และให้หาโอกาสไหว้พระปางสมาธิ ซึ่งเป็นพระประจำวันพฤหัสบดี การทำบุญด้วยเลข 5 หรือเลข 19 ซึ่งเป็นกำลังดาวของดาวพฤหัสบดีเพื่อช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาดียิ่งขึ้นไปอีก